ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว
ต้องส่งมอบให้กับส่วนราชการของเรานะครับ ก็คือ603,000
บอกว่าในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมี2จุด
ครับผม ครับผม
จุดที่1คือตรงนี้เกาะเรียนจุดที่ 2จะเป็นที่วัดม่วงหวาน
ครับผม ครับผม
วัดม่วงหวานตำบลมหาทองอำเภอบางบอนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับผม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะอยู่ในเทศบาลใช่ใช่ทำให้รู้สึกว่ามีความปลอดภัย
นะครับ ในฐานะประชาชนนะ
ตอนแรกนะความรู้สึกนะเวียนใหญ่ของเราที่ไหนคะคุณอยุธยาในตัวเมือง
มีวงเวียนที่ เจดีย์วัดสามปลื้ม
วัดสามปลื้มที่เขาเรียกกันว่าเจดีย์นักเลง
จากใหญ่ๆ
ใช่วงเวียนหลักนะคะซึ่งเราไม่เคยเห็นวงเวียนแบบนี้ในวันนี้เนี่ยใช่ค่ะจำนวน20ใบนะคะ
ครับ ก็จะได้รับสนับสนุนจากสำนักงานคปภ.จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
วัน ไปแล้วกัน
ครับผม
นะคะสำหรับผู้ที่ขับขี่ในเรื่องของการไปให้ความรู้นะคะในเรื่องของการจ่ายนะคะสินไหมในส่วนของพรบ
ครับ หัวหน้าส่วนราชการอีกหลายส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องท่านผอ.อิสรีเกตต่ำนะครับท่าน
หลายๆภาคส่วนนะคะ ก็มาร่วมด้วย
ก็มาร่วมด้วยนะครับก็ตอนนี้
นะคะ เลยนะคะ ท่านน่าจะได้พักผ่อน
อุบัติเหตุจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนน thairsc.com 2563 มีรายงานการเสียตัวเลขเป็นศูนย์บริษัทกลางจึงเกิดแนวคิดในการจัดการจุดเสี่ยงจุดอันตรายเพื่อให้การปรับปรุงบริเวณทางแยกอันตรายของชุมชนให้เป็นวงเวียนเพื่อลด ความเร็วและป้องกันการเกิดอุบัติเหตุวงเวียนเป็นวิศวกรรมรูปแบบหนึ่งที่ใช้ที่มีความรุนแรงค่อนข้างสูงด้วยทางรู้เลยว่าฝ่ายใดจะลดความเร็วแต่วงเวียนจะสามารถบังคับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ให้ลดความเร็วได้โดยอัตโนมัติปราการปทุมธานีระยอง ลพบุรี
ทำวงเวียนช่วยชีวิตเนี่ยไม่ใช่เฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านได้สนับสนุนไปอย่างทั่วประเทศนะครับโดยใช้งบประมาณให้กับจังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะต้องประสบอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับตรงนี้จะทราบว่าปีหนึ่งก็ประมาณ20 กว่าจังหวัดนะครับก็ตรงนี้ถ้าสามารถนะครับให้ ลดการ อุบัติเหตุจากการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนได้เป็นจำนวนมากขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดโครงการในวันนี้นะครับ
ให้เกียรติเป็นผู้ส่งมอบวงเวียนนะคะ ครั้งนี้นะคะจะมี คุณจำเนียนบุญเพ็งนะคะท่านรอง ปลอดภัยนะคะในการสวมหมวกนิรภัย
ครับผม
100%
ครับและสนับสนุนจากคปภ.จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยท่านอิสรีเกตกำแล้วก็ชมรมประกันวินาศภัย
ค่ะ นะคะ เพราะตอนนี้อากาศร้ มากเลยนะคะ
ครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับเป็นที่ระลึกนะครับ
ค่ะ นะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งบริษัทกลางก็จะมอบในส่วนพวกนี้เนี่ยในหลายๆจุดในหลายส่วนอยู่แล้วนะ
ภาพในการจัดงานในวันนี้แล้วก็